รวบผัวเมียค้ากามเด็กสุดช้ำนำลูกเพื่อนมาขายบริการทางเพศอายุต่ำสุดเพียง สิบห้า ปี เปิดปฏิบัติการพิทักษ์ชากังราวสอง เทศกาลแห่งความรัก Before Valentine S จู่โจมช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์รวบผัวเมียนำเด็กมาค้ากามเบื้องลึกดราม่าสุดช้ำนำลูกเพื่อนมาขายบริการทางเพศพบเป็นเด็กอายุต่ำสุดเพียง สิบห้า ปี วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่าเมื่อเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาภายใต้การอำนวยการของนายชาทิพย์ รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายกองเอกชัยพฤกษ์เชียนทานรักปลัดจังหวัดกำแพงเพชร นายเสน่ห์ชัยมงคล นายอำเภอปางศิลาทอง และพันตำรวจเอกภาสกรเกิดโตผู้กำกับสภ.ปางศิลาทอง เปิดปฏิบัติการพิทักษ์ชากังราวสอง นำโดยนางสาวพิเชียดาตาอ้าย และนายทศพล สนามนตรีเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ พร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษ จังหวัดกำแพงเพชร รวมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกรวบสองผัวเมียเปิดคาราโอเกะบัง หน้าแอบแฝงเอาเด็กมาค้าบริการพบเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีถึง สี่ ราย โดย สอง รายเป็น แอล จี บี ที คิว หนึ่งในนั้น อายุเพียง สิบห้า ปีนำมาค้าบริการทางเพศ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย ต่อ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สืบเนื่องจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับแจ้งเบาะแสการกระทำความผิด ซึ่งเข้าข่ายการค้ามนุษย์ จากมูลนิธิอิมมานูเอลในพื้นที่อำเภอปางศิลาทอง นายชาทิพย์ รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร จึงได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดกำแพงเพชร เข้าทำการสืบสวนจับกุม และดำเนินคดีในทุกความผิดอย่างเด็ดขาด ผลการสืบสวนพบพฤติการการเป็นนายจ้างที่มีการจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าทำงานเป็นธุระจัดหาเพื่อการค้าประเวณีหาผลประโยชน์ทางเพศ และได้รับผลประโยชน์จากการกระทำดังกล่าว ซึ่งเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ และฐานความผิดตามพพานรอเรือบใบไม้สอฐานบริการรวมถึงพรบคุ้มครองเด็ก จึงนำมาสู่การเข้าจับกุมผู้กระทำความผิดและช่วยเหลือเหยื่อผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ในครั้งนี้ ผลการปฏิบัติการสามารถช่วยเหลือเหยื่อผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ได้จำนวนสี่ราย พร้อมจับกุมผู้กระทำความผิดได้จำนวนสองราย พร้อมตั้ง สิบเอ็ด ข้อหาหนัก หนึ่ง ร่วมกันแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากเด็ก บุคคล ผู้มีอายุเกิน สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปี โดยการแสวงหาประโยชน์จากการค้าประเวณีการแสวงหาประโยชน์ทางเพศในรูปแบบอื่น การบังคับใช้แรงงาน หรือบริการอันเป็นการขูดรีดบุคคลไม่ว่าบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ด้วยวิธีการฉ้อฉลหลอกลวง หรือใช้อำนาจโดยมิชอบ ซึ่งเป็นการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ สอง เป็นธุระจัดหาหรือชักพาไปซึ่งบุคคลใด เพื่อให้บุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณีแม้บุคคลนั้นจะยินยอมก็ตาม สาม เป็นธุระจัดหาหรือชักพาไปซึ่งเด็กที่มีอายุกว่า สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีเพื่อให้บุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณีแม้บุคคลนั้นจะยินยอมก็ตาม สี่ เป็นผู้ดูแลหรือผู้จัดการการค้าประเวณี หรือสถานการค้าประเวณีหรือเป็นผู้ควบคุม ผู้กระทำการค้าประเวณีในสถานการค้าประเวณีอันเป็นสถานการค้าประเวณีที่มีบุคคล ห้า เป็นผู้ดูแลหรือผู้จัดการการค้าประเวณี หรือสถานการค้าประเวณีหรือเป็นผู้ควบคุม ผู้กระทำการค้าประเวณีในสถานการค้าประเวณีอันเป็นสถานการค้าประเวณีที่มีบุคคลและเด็กซึ่งมีอายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่ถึง สิบแปด ปีทำการค้าประเวณีอยู่ด้วย หก เป็นผู้สนองความใคร่ของผู้อื่น เป็นธุระจัดหาหรือพาไปเพื่อการอนาจารซึ่งชายหญิงแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม เจ็ด เป็นผู้สนองความใคร่ของผู้อื่น เป็นธุระจัดหาหรือพาไปเพื่อการอนาจารซึ่งชายหญิง และได้กระทำแก่บุคคลอายุเกิน สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม แปด ตั้งสถานบริการ สถานที่ที่ตั้งขึ้น เพื่อให้บริการโดยหวังประโยชน์ ในทางการค้า ประเภทสถานที่มีการจัดอุปกรณ์ร้องเพลงประกอบดนตรีให้แก่ลูกค้า โดยจัดให้มีผู้บริการขับร้องเพลงกับลูกค้าหรือยินยอมปล่อยปละละเลยให้พนักงานอื่นใดนั่งกับลูกค้าตามมาตรา สาม สี่ ขอ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ เก้า เป็นนายจ้างที่มีการจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเป็นลูกจ้าง โดยไม่แจ้งการจ้างลูกจ้าง ซึ่งเป็นเด็กนั้นต่อพนักงานตรวจแรงงานภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่เด็กเข้าทำงาน สิบ เป็นนายจ้างให้ลูกจ้าง ซึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทำงานในระหว่างเวลา ยี่สิบสอง ถึง หก นาฬิกา โดยไม่ได้รับอนุญาต สิบเอ็ด เป็นผู้ส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรหรือน่าจะทำให้เด็กมีความประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำผิดและกระทำด้วยประการใดอันเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากเด็ก